สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในช่องบ่าวชัยภูมิ Official นะครับ มื้อนี้ครับบ่าวชัยภูมิก็อยู่ในสวนกล้วยคือเก่าแหละครับ แต่ว่าบ่ได้พาพี่น้องมา ชมกล้วยนะครับบ่ได้พาพี่น้องมาเดินชมกล้วย หรือว่าเฮ็ดงานในสวนกล้วยนะครับ ผมสิพาทุกคนไปเบิ่งพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ชาวสวนอิสราเอลนะครับ ปลูกนะครับเพื่อเป็นธุรกิจนะครับ พืชชนิดใดนั้น เพราะว่าท่านผู้ชมน่าสิรู้แล้วนะครับ จากหน้าปกที่บ่าวชัยภูมิเฮ็ดลงไปนะครับเนาะ ก่อนสิไปชมคลิปนั้นนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่เขามาชมคลิป นี้ของบ่าวชัยภูมินะครับ ฝากกด ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอคนละสักหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ถามข่าวถามข่าวกันมาได้นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวชัยภูมิเนี่ยจักหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งพืชเศรษฐกิจ ชนิดนั้นกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นพืช แนวใดนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปครับพี่น้อง และนี่ก็คือพืชที่ผมบอกถึงนะครับ ก็คือต้นมะกอกโอลีฟนะครับ นะครับ พืชชนิดนี้นะครับ อิสราเอลนะครับ ชาวสวนอิสราเอลเพิ่นก็ ปลูกเป็น ธุรกิจเป็นเคลื่อนอย่างนะพี่น้องเป็นเกษตรอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ โดยมะกอกนะครับ โอลีฟนี่ก็มีอยู่หลายสายพันธุ์คือกันนะครับ มีพันธุ์ที่สามารถกิน หน่วยดิบได้เลยก็ก็มีนะครับ แล้วก็มีอีกสายพันธุ์ก็คือ เอาไปเฮ็ดน้ำมันมะกอกนะครับ สายพันธุ์ที่ผมพามาเบื้องนี้ก็คือเขาเอาไปเฮ็ดน้ำมันมะกอกครับ นี่ครับ หน่วยมันสีลี่ๆแหลมๆนะครับ อันนี้เขาสิเอาไปสกัดเป็นน้ำมันนะครับ หน่วยดิบก็สามารถกินได้ครับ แต่ต้องเอาไปแปรรูปก่อนนะครับ เอาไปดอง ดองหวานดองเข้มจังใดก็ ว่ากันไปนะครับ ส่วนอีพันธุ์ที่มันกินดิบได้ก็มีนะครับ สามารถกิน กินดิบๆแบบนี้ได้เลยครับ เอามากัดกินได้เลย รสชาติก็สิมันๆหวานๆแน่นะครับเนาะ ตามสายพันธุ์ของมันไป แต่สายพันธุ์ที่เห็นอยู่นี่คือเอาไปสกัดน้ำมันครับ ไปเฮ็ดน้ำมัน ไปทำน้ำมันมะกอกนะครับ นี่ครับพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชาวอิสราเอล ชาวสวนเกษตรอิสราเอลนะครับ ปลูกกันเยอะแยะนะครับ ปลูกเป็น ปลูกเป็นไร่เป็นสวนไปเลยนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ เขาเจ้าไม่ได้ปลูกเป็นไร่ครับเขาเจ้าเอามาปลูกคล้ายๆเป็นการแนวร่วมของสวนกล้วยครับเดี๋ยวข้าพาไปเบิ่งนะพี่น้อง นี่ครับเพิ่นเอามาปลูกเพื่อกัน กันแรงลมนะครับกันแรงปะทะนะครับ กันโค้งผ่ามุ้งนะครับ ของสวนกล้วยครับ ลดแรงลมนะครับลดแรงกระแทกลงนะครับไม่ให้สวนกล้วยมันเสียหายนะครับ นี่ เพิ่นก็เลยเอามาปลูกไว้ประมาณประมาณนี้ครับ เป็นแถวแบบนี้ครับนี่ปีกายนี่บ่ค่อยเป็นหน่วยพี่น้อง แต่ปีนี้หน่วยหลายครับพุ่นนะ ใกล้สิได้เก็บแล้วล่ะพี่น้อง คิดว่า สิได้มาเก็บอยู่ปีนี้ ปีกายบ่ได้เก็บนะครับปีกายนี่มันบ่มีหน่วย นี่ครับ เดี๋ยวมือใดมาเก็บนะครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งวิธีการเก็บน้ำครับ แต่ก็ต้องลุ้นอีกทีนะครับว่าสิได้มาน้ำเขาบ่นะครับเพราะว่างาน มันก็มีหลายหนานะครับอาจสิบ่ได้มาน้ำเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวรอลุ้นไปครับว่าสิได้มาบ่ นี่ครับเพิ่นก็ปลูกเป็นสองข้างทางแบบนี้นะครับเนาะ เพราะว่าพื้นที่มันห่างจากผาด่างมันเหลือหลายนะครับ การปล่อยว่างไว้สิกะเปล่าประโยชน์ซื่อเพิ่นก็เลยปลูกต้น มัก โอลีฟไว้นะครับ ต้น olive oil หรือว่าเขาเรียกว่าต้นสติมนะครับนี่คือต้นสติมครับ โอ้นี่ครับต้นนี้ยังไม่ลายครับนี่ รสชาติเขาจะออก เป็นขมๆแน่จังน้อยครับ นี่ครับ สายพันธุ์นี้นะครับแต่เขาต้องเอาไป การถ้าสิกินเขาต้องเอาไปดองกันครับนี่ สำหรับสายพันธุ์ตัวนี้นะครับเนาะ สายพันธุ์ที่เขาเอาไปเฮ็ดน้ำมันมะกอกนี่ครับ กินดิบกินดิบได้ให้กันครับแต่ต้องเอาไปแปรรูปนะครับเนาะ ส่วนบ้านเฮานั้นก็เป็นที่นิยมคือกันครับ แต่บ้านเฮานั้นที่นิยมไปทางสายมูเนาะพี่น้อง สายโชคลาภครับ เอาไปปลูกเพื่อเป็น โชคลาภเสริมบารมีท่านเพิ่นว่า ต้นหนึ่งก็โอ้ขายกันอยู่หลายบาทอยู่เด้พี่น้อง สามสี่แสนก็มีครับนี่ครับต้นแบบนี้ งามแบบนี้ครับ อันนี้ก็หลายปีแล้วครับนี่บ่ต่ำกว่าสิบปีแน่นอนครับนี่ ครับมีต้นสวยๆ คันเป็นสายมูบ้านเฮานี่โอ้ยคักหลายครับนี่ แต่อยู่นี่ครับปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ ทำเศรษฐกิจ เพื่อเศรษฐกิจบ้านเขา บ้านเราปลูก เพื่อสายมู ปลูกเพื่อความโชคลาภเหมือนกัน ครับ ต้นมะกอกโอลีฟของเรา หรือว่าต้นบักเซติมนะครับ เริ่มสิสุกแล้วพี่น้องเบิ่ง สีมันก็สิเป็นเริ่มสิเปลี่ยนสีแล้วครับ แรกๆก็เป็นสีเขียวเบิดนะครับบ่ว่าสายพันธุ์ใดแล้วก็สิเริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับนี่ครับ เป็นสี ออกน้ำตาลขึ้นลูกบักหวานนี่พี่น้อง สีม่วงๆเนาะสีม่วงๆสีแดง ออกดำๆสักหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวผมสิลองเอา เมล็ดมันนะครับไปเพาะเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่ามันสิเกิดยากบ่นะครับ เพราะว่าผมก็เห็นมันเกิดตามพื้นอยู่ไหมครับ เพื่อเมื่อบ้านนะครับกลับบ้านอีก ปีสองปีจะได้เมื่อบ้านแล้วนะครับเนาะผมสิเอาเม็ดมันไป ปลูกอยู่บ้านนะครับเนาะแต่ผมสิลองเพาะอยู่นี่เบื้องก่อนเนาะครับว่ามันเกิดยากบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวสิเอาไปลองเบิ่งครับ เพื่อเมื่อบ้านสิได้ไปฝาก เอฟ ซี อยู่ทางบ้านนั้นนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิเอาไปเพาะเบิ่งครับ เพราะว่าพันธุ์พืชอันไหนนะครับพวกเมล็ดแตงเมล็ดผักนะครับเดี๋ยวสิเก็บไปเมื่อบ้านอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปปลูกที่บ้านอยู่ สิเก็บเก็บปีหน้านะครับปีหน้าบ้านญี่ปุ่นสิเก็บเอาอยู่ครับเพราะว่ายังพันกลับง่ายนะครับอีกประมาณสองปีครับ ถ้าเก็บไว้ปีนี้มันก็อย่ามันโดนพวดนะครับเนาะ ปีหน้าบ้านญี่ปุ่นสิเก็บเอาอยู่ แต่อย่าสิเอาไปทดลองปลูกกันครับนี่ นี่ครับพวกเม็ดแห้งมันครับที่มันร่นนี่ครับ นี่ครับเนาะ สิลองเอาไปเพาะเบิ่งครับ ว่ามันเกิดจังใดนะครับว่ามันเกิดยากบ่ นะครับ นี่ครับต้น มะกอก โอลีฟนะครับหรือ ต้น olive oil หรือต้นสติมนะครับ พามาเบิ่งพี่น้องไปหลายแห้งพี่น้อง นี่นะครับ ผมว่าพืชชนิดนี้นะครับถ้าเอาไปปลูกบ้านเฮานะครับแล้วก็เฮ็ดเป็น ธุรกิจแบบเขาเนี่ยครับเอาเฮ็ดแบบชาวสวนแบบเขาเนาะเอาไปสกัดเป็นน้ำมันนี่ผมว่าก็สิดีกันเนาะครับเนาะผมก็บ่แน่ใจกันเนาะว่าอยู่บ้านเฮานี่เพิ่นปลูก เฮ็ดเป็นน้ำมันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องไปลองค้นหาเบิ่งนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับนะ หรือว่าเป็นปลูก เฉพาะเป็น สายมูอย่างเดียวอันนี้ก็ ต้องไป หาเบิ่งหาข้อมูลเบิ่งครับ นี่ครับโอ้หน่วยดกแห้งครับพี่น้อง ครับ เอาไปสกัดน้ำมันนะครับ ทำน้ำมันมะกอก ใช้ในครัวเรือนนะครับ ใส่ การปลูกการดูแลกับบ่ยากครับพี่น้อง สายน้ำเส้นเดียวนะครับเนาะ พืชตัวนี้บ่ค่อยมักน้ำมาได้ดอกครับพี่น้อง น้ำเส้นเดียวก็นานๆลดทีนะครับ เป็นพืชที่ทนแล้งนะครับ ทนกับสภาพอากาศ ของอิสราเอลนี่ครับเบิ่งอิสราเอลนะครับมีแต่ นะครับ ถึงภูเขามีแต่ทะเลทรายนะครับ เขาสิปลูกได้นะครับ พืชทนแล้งอีกชนิดหนึ่งนะครับ ผู้ใดบ้านผู้ใดนี่มีพื้นที่เขาก็จะไปปลูกคือกันนะครับเนาะปลูกไว้ในเฮือนในซ่านให้กันแหละครับ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเป็นต้นบักย่อมต้นบักม่วงอย่างนั้นนะครับเนาะปลูกไว้ในเฮือนน้ำซ่านนะครับเนาะ เพื่อได้เก็บ เพื่อเป็นร่มเงาเนี่ยประมาณนั้นแหละครับ ต้นงามๆสวยๆเลยครับ ลูกก็เยอะนะครับนะใช้ประโยชน์ได้นะครับนะ แดดเริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มสีฮ้อนแล้วครับ ตอนนี้ประมาณสามโมงเช้าแล้วพี่น้อง สามโมงเช้าเก้านาฬิกา นะครับนะ ฟังทางนี้ก็จะเป็นหมากเมลอนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหมากเมลอนนะครับ นี่ครับ เขาเจ้าจิบไปแล้วเนาะสองแปลงนะพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวมื้อนี้ต้นเบื้องต้นบักซิติมไปก่อนนะครับพี่น้องเบื้องต้นบักกอกโอลีฟไปก่อนครับ เป็นไดแน่ครับพี่น้อง พืชที่พามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับใหญ่ๆครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะพอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวบ่าวชัยภูมิสิพาไปไสนั่นคอยติดตามกันกันแล้วกันนะครับเนาะ ก่อนจากกันไปครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับ คนละหนึ่งแชร์ก็ยังดีครับหรือคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับฝาก เป็นกำลังใจให้บ่าวชัยภูมินะครับเดี๋ยวพอกันไหมคลิปหน้าครับผมขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ